สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เอกกำลังจะมารีวิว
ตื่นเต้นจัง
อะไรอ่ะ
แทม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 
โอ้โห
ว้าว
นี่นะคะเป็น
อะไรเนี่ยยาวมาก
รถดับเพลิงค่ะเห็นหรือเปล่า
ไหนดูซิ
ไม่มีอะไรที่ยาวขนาด
นี่ Active Kid Channel นี
แกอีแกะออกมาแล้
่แกะออกมาแล
โอ้โห
้ว
ว
นี่
ไม่มี
มันยาวมาก
ค่ะ
กระจก
เลยอ่ะ
ตรงนี้ก็แบบ
ไหนดูซิ
ยืดออกมาได้ด้วยนะคะ
ไหนคะ ไหนไหนไหนงอลงมานิดนึงลูกให้เพื่อนๆเห็นนิดนึง
นี่
มีลานไหมอ่ะ
งอลงมาโอ
นี่ยืดได้ยาวขนาด
้
แม่ว่าน่ามีลาน
นี้
ไหนดูซิ
แล้วก็นี่เลยหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะ
อ๋อกระเช้าตัวกระเช้าหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะคะ
แล้วก็มีลานด้วยเดี๋ยวลองเอาก่อนเดี๋ยวมันยาวเกินไปแล้วลานไปไม่ได้
อ่า อ่า ไหนดูซิมีลานไหม เป็นลานแบบไหน เป็นลานแบบไถๆแล้วปล่อยนั่นไง
งั้นให้เล่นอันนี้นะ
อ่า แล้วตัวนั้นเป็นอะไรครับ ข้างหลังคืออะไรครับ
รถขนน้ำ
รถพ่วงน้ำนะคะ เห็นไหมข้างหลัง
งั้นให้เป็นตัวนี้แล้วกัน
นี่นี่นี่แม่อยากให้ดูข้างหลัง นี่ทำเท่มากเลยอะมีบันได
ทะเบียน
มีบันไดขึ้นไปด้วยอะบันไดขึ้นไป
ไหนเหรอ
เห็นไหม
วู้
แล้วก็มีท่อนะคะทำค่อนข้างงานค่อนข้างละเอียด
ไหน
นี่นี่นี่ดูสิ
เลยนะคะ แล้วข้างบนก็มีฝาเปิดวาล์วน้ำ
มีเหมือนมีอุปกรณ์
ใช่ มาขอเพื่อนๆดูใกล้ๆหน่อย
งั้นให้เล่นอันนี้ต่อ
นี่
อู้
มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการดับเพลิงนะคะ อันนี้
นี่ค่ะ แล้วข้างบนก็จะมีด้วย
เป็นพวกเครื่องที่ช่วยแบบมีพวกเนี่ยมีค้อน มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันเนี้ยเหมือนที่เราไป
อู้
เหมือนเหมือนขวานแต่ว่ามันมีสองฝั่ง แล้วก็มีขวานนะคะ
pickaxe
เออ pickaxe ใช่เหมือน pickaxe เลยอ่ะ
ไหนอะ pickaxe อะ
ใช่ไหมน้องไอซ์ใช่ pickaxe ไหมใช่ไหมเนี่ย
ไม่เห็นเหมือนเลย pickaxe เลยยาวขนาดนี้
นี่ข้างบนมี
นี่ข้างบนก็มีอุปกรณ์ที่เวลาช่วยในการดับไฟเหมือนกันค่ะ
ถัง
เห็นไหม มีไฟด้วย มีไซเรน
แต่นี่เจ๋งกว่ามีไฟสองมีค้อนสองด้านเลย
ตรงนี้มีสายไฟนะคะ
ไหนอ่ะ
นี่สายไฟ สายไฟหรือสายน้ำเนี่ยแหละเออ
ใส่น้ำ
สวยมากๆเลยข้างหน้า
นี่
ไฟไหม้
ดีไซน์ค่อนข้างเหมือนรถดับเพลิงของจริงเลยนะคะ
ไฟไหม้ช่วยเราด้วยช่วยด้วย
อ่ะ เราเอามาเชื่อมกันซิ เอามาเชื่อมกันซิ
มาไหนต่อเอง
อ่ะ มาต่อครับ เวลาเราจะไปดับเพลิงบางที่มันไม่มีน้ำครับ พี่เขาเลยต้องขนน้ำไปด้วย นี่ โอ้โห
แป๊บนึงนะ
ทำไมอ่ะ
ต่อให้แน่นๆก่อน
นี่
อ่า
ไปที่บ้าน
ไม่ใช่ยังไม่ไปถึงตึกเลย
อ่า งั้นเดี๋ยวเรามา
เร็ว
งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นกันเนาะ เดี๋ยวขอเวลาจัดที่แป๊บนึงค่ะ
ตอนนี้นะคะมีเหตุเพลิงไหม้อย่างรุนแรงเลยค่ะ
โอ้โห ดูสิ ไฟไหม้ใหญ่เลยอะ
ประกาศประกาศมีเหตุไฟไหม้ที่ตึกนี้ทุกคนรีบออกจากตึกเร็วครับ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย อ้าว เร็วๆไหนรถดับเพลิงมาหรือยัง
รถดับเพลิงมาแล้ว
รถดับเพลิงมาหรือยัง โอ้
มาแล้ว
ย โอ้ ยชโยรอดแล้วพวกเรา อ่า
ชิโร่
ชัยโย
มาแล้วช่วยกันฉีดน้ำเลย
โชว์
อ่ะแล้วช่วยกันฉีด
โช
โชว์
น้ำ
โช
โชว์
อ่ะไปรับไปรับคนลงมาแล้วไปช่วยกันรับคนลงมา
ช่วยกันรับคนลงมา
แล้วคนสองคนพร้อมกันเลย
นี่คน
อ้าว ช่วยช่วยคนออกมาจากตึกได้แล้วนะคะหนึ่งคนค่ะ
เอาฉีดน้ำฉีดน้ำ
ใส่ไม่ได้ ตอนนี้นะคะก็ช่วยคนได้แล้วค่ะหนึ่งคนนะคะเข้าไปเลย
อ๋อ เอาคนลงมาจากตึกได้แล้วนะคะหนึ่งคนค่ะ
เอาฉีดน้ำแล้ว
เอาแล้วช่วยกันฉีดน้ำแล้ว
ช่วยฉีดน้ำ
ฉีดน้ำ
ไฟใกล้ดับแล้ว
อ๋อจะดับหรือยังจะดับหรือยัง
เอารับคนสิ
ตอนนี้คนออกมาจากตึกหมดหรือยัง
หมดแล
อืม้
ว
โอเค
ไฟยังไม่ดับเลยไฟยังไม่ดับเลยช่วยกันฉีดน้ำต่อ
เอาชิ
อ่า
ตอนนี้นะคะไฟก็ดับหมดแล้วนะคะต้องขอบคุณพี่รถบรรพี่รถดับเพลิงสีแดงนะคะ
ผมด้วย
<laughs> ต้องขอบคุณพี่รถดับเพลิงนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องยาหยีแล้วก็น้องไอนะคะที่ช่วยกันดับเพลิงแล้วก็ช่วยพี่คนงานลงมาได้หนึ่งคนนะคะ
ฉีดน้ำ
วันนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะยังไงถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด
ค่ะ
subscribe ตรงนี้ด้วยตรงโลโก้ของตรงโลโก้ของพวกเราด้วยเลยนะคะ
คลิปเรากลับได้ตรงนี้เลย
แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย บ๊ายบาย